อันนี้แลตึงกงกงไอ้ไอ้ลำไยอันกัน รำเลยนะไอ้ลำไยไอ้ไอ้ให้ตาลานเฮ้ยจองกำ อันนี้ โอ้ดอยตายของมึงเลยนะอันนี้ ไอ้ไอ้มึงรู้ไหมไอ้ลำไยไอ้ตรงคำนี้ก่อนที่มันนี่มาเป็นนักร้องมันเป็นไร มัน เป็นราช มันเป็นกรรมกร ก่อสร้าง แล้วมึงดูเปลือมึงไม่เคยได้ยินเพลงมันนั่นที่มันร้องเฮาแค่ผู้สาวขาเลาะ เฮาแบบผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่แล้วไหนตอนไหนไอ้ตอนนี้นะที่มันร้องกัน ร้องว่าเปลือ ซ้อมเบืองอยู่เด้อ ไอ้ไรก็ซ้อมเบืองอยู่เด้อหยัดผอมจอมเบืองไม่ใช่จอมเบืองไอ้เปรต เออบ้าอยู่ปะนั้น นั่นเออ แล้วไม่ดีเลยพุทธ โอ้แสดงว่าพี่ทองกับพี่โถนี่มีความสามารถอะพี่เออจะเจนครับ ผมแต่เรื่องเพลงก็ไม่แพ้โทครับ เลยพี่โถครับพี่ ผมก็ไม่แพ้ทองครับ เอาอย่างนี้ครับพี่เมื่อพี่ทั้งสองคนมีความสามารถ ผมจะก็ ทำการแข่งขันตรงนี้ แข่งกันได้น้อง เดี๋ยวผมมาพี่ทองไปห้าไม้มาสักตัวพี่ และผมจะเอ่ยชื่อจังหวัด ให้พี่ร้องเพลงที่มีชื่อจังหวัดนั้นอยู่ ฮะชัดเจน แล้วไม่แพ้ พี่ทองไปห้าไม้มาตัวครับพี่ครับครับครับไอ้ยาลังกะ ได้มาแล้ว ยืมไม้มาก่อน อืม ถ้าผมเอ่ยชื่อจังหวัดไหนพี่ต้องร้องเพลงจังหวัดนั้นนะครับพี่ครับ พี่ทองพร้อมไหมครับพี่พร้อมครับ พี่แก้ว ครับพร้อมจาเมอ ถ้าเจอต้องการฮะ พี่โทครับพี่พร้อมครับผม ก็ให้บอกไม่เคยขัดจัดตลอด จังหวัดแรกที่ผมจะเอ่ยชื่อนั่นคือจังหวัด จังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไรวะไอ้จังหวัดอะไรวะกูจะแบบจะกูวิ่งเลยจังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย จังหวัดแรกที่ผมจะเอ่ยคือก็คือจังหวัด จังหวัดอะไรวะ จังหวัด มาเลเซีย ไอ้ไอ้แกมึงอย่าเอ็งกูที่พยากูเก็ตอย่าผมมึงอย่าเอ็งกูไอ้โจ้อย่าแบบกูเก็ตไอ้ยา ไอ้ยาโอ้ย ไอ้เก็ตเลยกูไอ้หลอกเล็กเม็ดเด็ดบอม เด็ดแม่มานบ ใส่กับพี่โต อย่าเล่นแบบนี้เลยไอ้ยาเก็ตเอวเม็ดกู โอ้ นี่ถ้าไม่กินเราเป็นไรกูต่อยแล้วมึง บ้าบ้า ไอ้ยะ รัดยกเลยมาเนาะพวกกู โอ้ร่างกายไม่ดี มึง ไอ้เหี้ย เก็ตกู ไม่ไหวเว้ย ไอ้ จำได้ต้องเก็ตเหวอยู่เป็นตัวเดียวกูเลยโอ้ จำได้เลย เอาจริงแล้วครับพี่เอาจริงแล้วครับเออเอาจริงแล้วอย่าเล่นอะไรแบบนั้นไอ้เหี้ย ไม่ได้ จังหวัดแรกครับที่ผมจะเออนั่นก็คือจังหวัด จังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไรวะ จังหวัด สุโขทัยครับพี่สุโขทัยสุโขทัยเออสุโขทัย เมาสุโขทัย เพลงสุโขทัย บ้าน พี่อยู่ที่โขทัยเพราะบ้านพี่ความเมาไฟไหมครับพี่อะไรก็ ไฟไหมครับไม่ใช่ไฟเมาเออครับเออไฟไหม พี่แก้วรับไปหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนแล้ว กูไปรอพวกมึงที่สามแยกไอ้เท่งนะเพื่อน เหยียดแม่แก้วโมยตายแล้วได้คะแนนหนึ่งวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลย จังหวัดต่อไปครับ จังหวัด ลพบุรีลพบุรีเฮ้ยลพบุรี พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรีผ่านครับพี่ทอง โรงแรมชั้นสอง เข้าจองที่ห้องเบอร์สี่ผ่านครับหลับตานอนทอดถอนหรือดีผ่านเลยครับพี่นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา เหยียดผมแกแต้มปัญญาในดองมึง เออพี่ตองรับไปหนึ่งคะแนนกับหนึ่งคะแนนแล้ว หนึ่งคะแนนแล้ว ไอ้ยา จังหวัดต่อไปกับพี่จังหวัดพิจิตร สาวงามพิจิตรดาพิชชวนมอง พี่หนุ่มวังทอง หลงมองสาวเมืองพิจิตร ผ่านครับไอ้ยา ตอนนี้มีอยู่คนละหนึ่งคะแนนแล้วไปกับพี่ต่อไปจ้าไปเลยเออโดย จังหวัดต่อไปกับจังหวัด จังหวัด จังหวัด เด็ดแม่มรุ่นเดียวเนี่ยแล้วกู จังหวัดเพชรบุรีครับ รถเมล์รับจ้าง ประจำทางสายเพชรบุรีผ่านครับไอ้ยา พี่โตรับไปสองคะแนนสองคะแนนแล้ว กูไปรอมึงสี่แยกหินนะเพื่อน จังหวัดต่อไปกับจังหวัดนครปฐมผ่านองค์ปฐมเจดีย์ไอ้ยา เหยียดแม่มันก็ว่างในองค์นครปฐมแล้วแป๊บเดียว เก่งนะพี่โทนะ รับไปเลยพี่สามคะแนนสามคะแนนแล้วหายลาลังพา ลอยกว่าผ้าไปสิ อ่า พี่โทนี่ฉลาดนะพี่นะเพิ่งรู้เหรอ เพิ่งรู้แหละ เราไปภาคกลางกันมั้งเลยพี่โตไปเราไปภาคอีสานกันมั้ง ไอ้ยะอีสาน เหยียดไหมอีสาน อีสาน โอ้ ลอยจังหวัดเมือง จังหวัดอีสานจังหวัดไหนที่ผมจะพาไปก็คือจังหวัดโคราชโคราช โคราช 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 เพลงเยอะว่าโคราชวะ น้ำตาล้นที่โคราชไอ้แก้ว ไอ้ไรก็จองว่าน้ำตาล้นที่โคราช ไอ้ยาไอ้จองเออ แล้วกูจะรักมึงขาด เล็บผมขนาดกูได้ไหมก่อนมึงมึงยังบอกกูเลยว่ารอไอ้จอง ไอ้ยากูรักเลย น้ำตาล้นที่โคราชไอ้จองเออน้ำตาล้นที่โคราช เกินเปลือ คือว่าเออ นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึง สาวเมืองยาโม ต่างไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยาโม ด้วยใจรักแน่ น้อยจองกุรัด ไปเลยตานูนาวังวะเขตึงเลวเจ้าที่หนังเองนี่มึงไปเลยจะเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย ผ่านน้องแค่แลเห็นหินกอง เชนมองเรือเกินดวงแดง เคยปวดร้าวเพราะเจ้าน้องแค่ เจ้าปันแปล พี่แพ้หนุ่มหินกองน้อยจองกูรัก เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ฮิตเดียวเลยไม่ถึงสามสิบโลเลยถึงเลยถึงเลย แมนเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย โยนทิ้งความเจ้า ที่จ้องเก่า ต่างเก่า ปากช่อง หลงรมปาก จนไม่อยากมอง เอ็นลำตะคองคิดถึงน้องเอวบางนายต้องกระไดแค่ถึงแล้วนี่ เลือสักห้าโลเลวสักห้าโลแล้วขับไปเลยขับไปเลย ผ่านที่คิวอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินดังเนินเนื้อนาง รถทัวร์แล่น ถึงปลายทาง แม่โจมจะอ่างเจ้ากำลังแต่งงาน นายต้องกูรัด นายต้องกูรัด นายต้องกูรัดอย่าดึงงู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 ไอ้เหี้ยอย่าดึงงูเลย เรียกผมบอกกูน้ำตาล้นที่โกราชและนายโกราช ไอ้เหี้ย น้ำตาล้นที่โคราชเลยไม่มีโคราชเพื่อเราวะ เป็นไปได้เพื่อเรา ไอ้เหี้ย น้ำตาล้นที่โคราชเลยไม่มีโคราชแล้ววะ อ๋อเรียกแม่จ้องนี่ เรียกผมแบบนี้ก็เรียกว่าตัดกำลัง ได้ไหมครับพี่แก้วไม่ครับ เรียกผมไม่ต้องลอกดอกกู อุบาท จังหวัดต่อไปครับพี่ จังหวัดสกลนครครับสกลนคร หัวใจพี่หล่น ที่สกลนครจิตใจพี่ไม่หลอกลอนโฉมบังอ่อนอย่าได้หวั่นไหว พี่ต้องรับไปสองคะแนนกับสองคะแนนแล้ว เหยียดไม่สมควรให้โคราชกูจะคนนครมึง เออ เหยียดผมยังกล้วยใจอยู่เลยเดนู เราไปภาคอีสานกันเลยพี่ต้องไปเรามาภาคใต้กันมั้งอ่าเหยียดไม่ภาคใต้ ไอ้หายเหยียดไม่ภาคใต้ย่าปากหกนี่วะ เหยียดแม่มกูก็ไม่ให้แพ้ เอาจ้ะภาคใต้ เออกูก็ไม่ให้แพ้ จังหวัดแรกกับผีภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับประจวบคีรีขันธ์ บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันละไปทุกครอบครัวผ่านครับพี่แก้วไอ้ยา ผ่านแล้วสองคะแนนแล้ว ต่อไปครับ เลี้ยวมานิดหนึ่ง จังหวัดระนองครับ เฮ้ยไปไหนกันเล่า พวกเรานี้คนชาวใต้ บ้านพี่อยู่ที่ระนองเฮ้ย ผ่านครับไอ้ยา เร็วนะพี่ทองเนี่ยครับผม จังหวัดต่อไปเลยครับพี่ครับ จังหวัดนี้เลยครับนครศรีธรรมราชครับ เฮ้ยไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทองเดี๋ยวครับเดี๋ยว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  พี่ทองร้องไปแล้วครับพี่ มันไปทางเดียวกันนี่ครับ ปันเพลือครับพี่ฟังเลย เฮ้ยไปไหนกันเล่า พวกเรานี้คนชาวใต้ บ้านพี่อยู่ที่ระนองเฮ้ย ไอ้น้องบ้านมึงอยู่ไหน บ้านผมนั่นอยู่เชียนใหญ่ผมเป็นเด็กใต้จังหวัดนครนั่นไอ้ยา เก่งเว้ยไอ้โจ้เพิ่งดูเหรออ๋อ เก่งนะพี่โต้นะ จากระนองหมอคอนเลยไอ้ยา รับไปเลยพี่โต้สามคะแนนสามคะแนนแล้ว จังหวัดต่อไปกับพี่จังหวัดสงขลา เฮ้ยไปไหนเดี๋ยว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  เหยียดไหมเอ้ยตังเลวมึงอี เฮ้ยตั้งเพลงเลยมึงอีลองตายเลย ไม่รู้เลยกูนึกว่าเพื่อที่กรรมการ ก็วิวเววมั่งเลย อันเออ นู่มึงเลยนะนู่เรามีความสามารถ เราแต่เราไม่อดเลว ไม่อดเลวนะพี่นะกลับ เออนี่ก็ตีที่เป็ดเลือเลยเดี๋ยวก็ก็ละมงตักตัวมงเรา อะไร ในนายโรงยังกี่คนก็เที่ยงตีที่ครับ อะไร รอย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  สักทีก่อนที เกโจเก็บกล้องละบานตะกูอ่ะ ไม่ได้มาแล้วก็ ก็ก็รำวงด้วยนี่ก็ตีที่เป็ดเลือแล้วไปกับพี่เราได้งานแล้วเราไปร้องเพลงรอนเรปนีจรวะ เปิดหมวกร้องเพลงเพื่อที่ได้ตังค์ได้ได้มาซื้อนมซื้อนมได้กินกัน กลับ งอน้ำซ้ำนายบากนะ แล้วว่าในคลานี้ น้ำซ้ำในบากหน้าในคลานี้ งอกตานี้ดีใจไปนักหนา บอกน้องพี่ขณะนี้ได้เวลา บอกน้องพี่ขณะนี้ได้เวลาแล้วโอกาสหน้าพบกัน แล้วให้สุขสันต์นิรันดร แล้วให้น้องพี่สุขสันต์ อย่าได้นิรันดร ครับสำหรับค่ำคืนนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดครับก็ กราบอภัยนะครับ สิ่งใดที่ผิดก็ช่วยกันแก้ไขนะครับสิ่งใดที่ดีก็ช่วยกันส่งเสริม ก็ถือว่าได้เวลาไปน้องครับตีสิบเอ็ดก็ข้อมารำวงหนึ่งชั่วโมงก็จัดให้ตามคำขอพี่น้องครับ